อย่าลืมกด subscribe ช่อง oumttp Channel และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ช่อง oumttp Channel ค่ะ ก็วันนี้จะมาทำคลิปรีวิวบ้านค่ะ ที่ตามที่ตกลงกันไว้เนอะว่าครบ 200,000 subscribe ก็จะมารีวิวบ้านก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าแต่ละส่วนจะมีอะไรบ้างแล้วก็เป็นห้องของใครบ้างค่ะ มีความรกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะก็เริ่มจากที่ตรงนี้ละกัน ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสวนหย่อมๆค่ะ คุณแม่เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้มาก ปลูกจนคิดว่าเป็นป่า เมื่อก่อนก็คือต้นไม้จะรกกว่านี้ อันนี้คือเคลียร์แล้ว นี่คือเคลียร์แล้ว ก็จะมีประมาณนี้ เมื่อก่อนตรงนี้มีดอกเข็มด้วย ตอนนี้ก็ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย คุณแม่เป็นคนปลูกหนูจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ คือถ้าซื้อบ้านที่เนี่ยค่ะ คุณแม่บอกว่าได้ต้นมะม่วง2ต้น อันนี้รู้สึกว่าเหลือต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งก็ไปแล้ว แล้วก็มีต้นกล้วยด้วย ต้นกล้วยก็ไปแล้วเหมือนกันค่ะ ร้อนมาก ที่นี่ก็จะมีว่านหางจระเข้ด้วย แต่ตอนนี้คือเหี่ยวมาก พอร้อนมาก ก็ถ้าเดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอบ่อปลาที่ตะไคร่ขึ้นเต็มที่แล้ว แม่บอกว่าปลาคาร์ฟ9ตัวคนจีนจะหมายถึงอะไรโชคดีสักอย่าง ช่วงส่วนเนี้ยค่ะจะเป็นแบบพวกผักสวนครัวแล้ว จะมีใบเมื่อก่อนจะมีโหระพากะเพราแตงกวามะนาวพริก คุณแม่เป็นคนที่ชอบกินผัก แต่ว่าบางทีก็ไม่อยากออกไปข้างนอกไงก็ปลูกเลย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหลือโหระพา <laughs> โหระพา ต้นพริกรู้สึกว่าแห้งตายไปแล้ว รู้สึกเป็นมะกรูดปะน่าจะใช่ แหละ ไม่มะกรูดก็มะนาว ก็สรุปเจอต้นพริกแหละ ก็ยังมีเม็ดอยู่ แต่น้อยนิดกระจิตริดมากใช่ไหม <laughs> ปกติจะอยู่ในกรง ต่อไปนะคะจะเป็นกรงของหมาที่เลี้ยงไว้ค่ะ ในบ้านนะคะจะเลี้ยงหมาไว้ทั้งหมด หลายตัวอยู่ก็จะแบ่งถ้าโซนสัตว์เลยจะมีทั้งหมด3ส่วนก็คือ ที่อยู่ในบ้านแล้วก็นอกบ้านอีก2โซนนะคะกั้นขนาดนี้หมูก็ออกมาได้คือเหมือนถ้าไม่กั้นนะคะหมูมันจะตะเกียตะเกียตะกาย <laughs> ออกจากกรงแล้วก็แบบมาทำลายต้นไม้แม่เต็มเลย ก็เลยมากั้นขนาดนี้ก็ยังออกมาได้ ก็ยังงงว่าใช้วิธีไหนออก กรงข้างหลังจะเป็นของสายไหมค่ะ ตอนแรกก็อยู่ในบ้านแหละ แล้วสักพักพี่สาวก็เริ่มเนรเทศออกมานอกบ้าน แล้วก็ มาได้ไง ปกติอยู่นู่นแล้วย้ายมานี่เฉย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมานั่งค่ะ ก็ถ้าเวลามีหมูกระทะอะไรเงี้ยค่ะ ก็มานั่งกินตรงนี้ แล้วถ้าฝนตกก็ย้ายเข้าไปกินในบ้าน แล้วก็ตรงนี้เนาะก็จะเป็นที่วางรองเท้าที่เป็นพวกรองเท้าแตะอะไรเงี้ยค่ะ อีกโซนหนึ่งโซนนี้จะมีมาม่ากับโบอิงอยู่ ของมาม่าก็จะอยู่แบบโซนใหญ่หน่อย ส่วนโบอิงก็จะอยู่โซนไหนเวลาให้อาหารก็วิ่งโซนนู้นเสร็จโซนนั้นเสร็จโซนนู้นแล้วขึ้นไปข้างบนอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นบ้านที่ รกมาก แล้วก็จะมีหมาเดินผ่านเพ่นพ่านไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เข้าบ้านกันเถอะ ข้างในก็จะรกมากๆเลยนะเข้า กันเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอเป็นโซนรองเท้าเลยพอเข้ามาเสร็จปุ๊บ เช็ดเท้าแล้วก็ย้ายรองเท้าเข้ามาค่ะ ห้องนี้จะรกเป็นพิเศษ <laughs> เพราะแบบอารมณ์เหมือนห้องเก็บของแต่ก็ไม่ใช่ห้องเก็บของ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด จะมีเป็นตู้ และอันนี้ค่ะจะเป็นตู้ยากับตู้เครื่องเขียน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ เก็บของต่างๆ เดินมาอีกรอบก็จะเจอเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นแบบดอกไม้อย่างเงี้ย จะเป็นดอกไม้ติดผนัง ก็จะมีโฟมล้างหน้าให้ตรงนี้ด้วย แล้วก็โฟมล้างมือ ต่อจากห้องน้ำนะคะ เดินมาก็จะเจอเป็นโต๊ะหินอีกแล้ว เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอเป็นโต๊ะคอม อันนี้คือรกมาก ก่อนถ่ายนี้คือไม่ได้จัดเตรียมอะไรทั้งสิ้น อันนี้นะคะ เอาไว้ทำงาน ตรงนี้ก็จะเจอกระเป๋าที่ขายค่ะ สนใจสั่งอุ้ม TTP Shop ได้ค่ะ เอ้ย มีกระเป๋าที่เป็นกระต่ายยังเหลืออยู่นะ ยังมีอยู่นะคะ สนใจก็ทักได้ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นหมอนผ้าห่มค่ะ สนใจไหม ถ้าสนใจทักมาได้ค่ะ น่ารักมากเลย แล้วก็เดินมาตรงนี้อีกก็ จะเป็นของ <laughs> ที่ลงว่าอันนี้แฟนคลับวาดให้น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่วาดมาให้น่ารักมาก ตรงนี้เนาะหลังจากเข้ามาก็จะเจอเป็นเครื่องดนตรีไทย อันนี้เป็นจากเคพี่สาวเป็นคนเล่น ขิม อูคูเลเล่ ซอ ขลุ่ยระนาด หัวละมั้ง แล้วก็เดินมาทางนี้ก็จะเจอ <laughs> กีตาร์กับเปียโนค่ะ ข้างล่างก็จะมีไวโอลินด้วย เป็นของพี่คิวไวโอลิน แล้วก็อันนี้ <laughs> หนูตอนเด็กๆคืออ้วนมาก แล้วก็ถ้าเดินมาอีกก็จะเจอเป็นตู้หนังสือ ตู้หนังสือจะมีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ เมื่อก่อนจมูกชอบอ่านนิยายมาก มันก็จะมีนิยายเต็มเลย ของหนูจะสะสมหนังสือพวกเนี้ยค่ะ ที่เป็นเล่มแบบอย่างเงี้ย ก็มีหลายเล่มมาก แล้วก็จะมีโซฟา <laughs> รกมากเลยอะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นตู้พวก ถ้วยชามคุณแม่เป็นคนชอบค่ะ ก็เนี่ยค่ะเป็น พวกเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่สะสมด้วย แล้วก็เป็นถ้วยชามที่คุณแม่สะสมค่ะ เดินมาอีกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ เข้ามาตรงนี้ก็จะมีตู้เย็น มี3ตู้ มีตู้นี้ตู้นู้นแล้วก็ตู้นี้ ก็จะเจอเป็นตู้ อย่างนี้ จะแบบแยกช่องไว้ว่าอันนึงใส่พวกเบเกอรี่ใส่ ทำขนมใส่อย่างอื่น แล้วก็มีพวกถุงอะไรอย่างงี้ไว้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์น้ำค่ะ แล้วก็ถ้าเดินมาอีกก็จะเป็นครัวแม่กำลังจะไปทำอาหาร เดินมาเสร็จขึ้นไปข้างบนกันค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับแบบห้องรีดผ้าอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้จะรกหน่อยไหมห้องนี้เนาะก็จะเป็นห้องของเล่นค่ะ มันก็จะรกกว่าห้องอื่นเพราะว่าเก็บแต่ของเล่นนี่ จะมีทั้งตุ๊กตาบ้านกระดาษอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นพวกเลโก้ก็จะอยู่ตามพื้นด้วย อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ คือรกมากให้ดูแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวให้ดูตู้นี้แทน ตู้นี้นะคะจะเอาไว้เก็บเป็นเซเลอร์มูนแล้วก็พวกติ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบเซเลอร์มูนเซเลอร์มูนเซเลอร์มูนอะไรอย่างงี้กล่องนี้ก็จะเป็นพวกติ่งค่ะเป็นพวกแบบ บัมที่ซื้อนะ ถ้าเดิมอีกก็เหมือนเดิมเลยเป็นโต๊ะเขียนหนังสือค่ะอันนี้เป็นห้องนอนของหนูกับคุณแม่นะคะก็ present แนะนำภูมิใจอันนี้มาอันนี้พี่เก่งซื้อให้ขอบคุณค่ะ หนูรู้พี่เก่งต้องมาดูคลิปหนู ก็ห้องต่อไปนะคะห้องนี้จะเป็นห้องพระค่ะ ห้องพระที่นี่จะใหญ่หน่อยเพราะว่าบางทีก็จะมีคนมาประชุมตู้นู้นค่ะ ก็เดินมาเรื่อยๆถ้าเดินมาทางนี้เนาะก็จะมีทั้งหมด5ห้องก็คือจะผ่านทางห้องพี่ชายห้องพี่คิวห้องเจ้าลุงห้องน้ำแล้วก็ทางเชื่อมไปห้องพระอีกรอบหนึ่งก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นไงคะชอบหรือเปล่าเอ่ยก็ทำตามที่สัญญาไว้ให้แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย